แท่งแรงขายลงมารุนแรงสามแท่งติดเลยนะครับ แล้วก็ยังไม่มีจังหวะเข้าเด้อพี่นั่งดูมาสักพักแล้วนะฮะสามแท่งเนี่ยนั่งดูมาแล้วก็ยังไม่มีจังหวะเข้านะครับ ก็ลองบันทึกวิดีโอ ก็โอ้ยเกือบลืม เดี๋ยวนะ โอเค เปอร์เซ็นต์มันได้นะครับคู่นี้เปอร์เซ็นต์ได้ ลงค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียวนะ รอดูก่อนเนาะอืมเริ่มลงมาถึงแนวทับซ้อนตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวนะ ถ้าจะเข้าน้องควรรอให้เกิดการพักตัวก่อนนะครับ ค่อยหาจังหวะเข้านะครับ มันมันค่อนข้างที่จะลงมาต่อเนื่องหลายแท่งเกินไปนะครับ แข็งแรงด้วยนะครับ เราจะสวนก็สวนไม่ได้ จะตามก็ตามน่ากลัวนะครับ ห่างจากเส้น Sma5 เยอะนะครับ ก็รอดูก่อน รอดูก่อน รอดูอีกสักแท่งสองแท่ง ถ้าเกิดยังไม่มีจังหวะเข้าเดี๋ยวไปคู่อื่นนะครับ เมื่อกี้ดูแล้วไปไล่ดูมามีคู่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่สองคู่เนาะ ก็พอได้นะครับ เดี๋ยวจะเข้าออเดอร์กันสัก สัก สองสาม ออเดอร์ก็แล้วกันเนาะ สองสาม ออเดอร์ ดูซิว่าจะมีจังหวะไหมนะครับ ตอนนี้ยังนะครับ ข้างล่างมีแนวรับนะครับน้องๆ ข้างล่างมีแนวรับอยู่ เราจะรอให้ทะลุแนวรับนี้ แนวรับนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ โดนเคยลงมาทดสอบแล้ว แล้วไม่สามารถผ่านไปได้ แต่ถ้าเกิดทะลุแนวรับนี้ไปได้นะครับ ไปต่อแน่นะครับ ไปต่อแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราจะรอดูนะ แนวรับตรงนี้นะครับ แต่ถ้ายังไปไม่ได้นี่ก็ อ่า เดี๋ยวจะสวนตรงนี้ไหม เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ รอดูแท่งนี้ก่อนว่ามันจะปิดแบบไหนนะปิดอ่อนแรงนะครับ เดี๋ยวเราจะรอเข้าที่แนวนี้ก็ได้นะครับ แนวรับนี้ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญนะครับ มีแรงซื้อรออยู่ตรงนี้จริงนะครับ อ่า รอก่อนนะครับ รอก่อน เปิดแท่งนี้มา อ่ะ พี่อัยมองว่าแท่งก่อนหน้ามันค่อนข้างอ่อนแรงลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็แท่งนี้นะครับ ลงมา reject ที่แนวรับตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าออเดอร์ไป มาดูกันนะ มันอ่อนแรงลงแล้วนะครับ แท่งแรงขายจากที่มันเป็น Big Candle มาหลายแท่งนะครับ เริ่มอ่อนแรงนะครับ มันควรจะพักตัวได้แล้วนะครับ กดเข้าออเดอร์ส่วนที่แนวรับตรงนี้ไปนะครับ อ่า จะเข้าสักสามออเดอร์นะครับน้อง ตอนนี้เป็นยังไง ตอนนี้แรงซื้อเข้ามานะครับ แต่ยังไม่แน่ยังมีเวลาอีกเยอะอยู่นะครับ ดูนะ แท่งก่อนหน้ามันเป็นแท่งเริ่มอ่อนแรงลงมานะครับ แล้วก็มาโดนแนวรับตรงนี้แล้วไม่สามารถที่จะ ทะลุลงไปได้นะครับ เป็นแท่งอ่อนแรงก็กดเข้าออเดอร์ สวนที่แนวนี้ไปก็ win ไปก่อนนะครับหนึ่งออเดอร์ เราจะรอตรงนี้แหละนะครับ เราจะรอตรงนี้แหละ เปอร์เซ็นต์มันมีสองคู่นะ อีกคู่หนึ่งก็มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวมันจะงงอีกนะครับ รอดูก่อนนะครับ ตรงนี้เราจะรอให้มันเกิดการ confirm ถ้า confirm ทะลุแนวรับนี่มีโอกาสไปต่อสูงนะครับ นะฮะดูดูแท่งนี้นะครับ ดูแท่งนี้นะ ถ้า confirm ทะลุแนวรับได้นี่ตามนะครับ แต่ถ้ามันกลับตัวขึ้นไปก็มีแนวโน้มที่จะเกิดการกลับตัวสูงอยู่เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่า แท่งก่อนหน้าเนี่ยอ พอโดนแนวรับปุ๊บนะครับ เด้งขึ้นไปกลายเป็นแท่งกลืนกินนะครับ อ่านี่ถ้า confirm แบบนี้เดี๋ยวใส่เลยนะครับ ใส่เลยมีโอกาสลงต่อสูงครับ ดูนะไม่รู้จะเข้าได้กี่ออเดอร์นะครับ พอดีให้ช่างมาทำงานอยู่ที่บ้านก็ใกล้จะเสร็จงานแล้วด้วยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่อัยจะเข้าอีกหนึ่งออเดอร์นะฮะ โอเค กดแล้วนะครับ อ้าวเข้าไปยังวะเนี่ย โอ้โห delay เหมือนกันนะ นึกว่าไม่ delay นะครับ ประมาณหนึ่งวิหรือสองวินะครับ กดเข้าออเดอร์ไปแล้วนะครับ confirm นะครับกลืนกินแท่งก่อนหน้านะครับ แล้วก็ เบียดกับแนวรับเลยนะครับ ก็กดเข้าออเดอร์ไป ลงต่อนะครับ ตามคาดการณ์นะครับ ยังมีเวลายังเหลือเยอะเหลือเกินนะครับ ยังต้องลุ้นกันอยู่นะครับน้อง อันนี้เข้าตาม technical เลยนะครับ การเข้าออเดอร์ของพี่อัยนะ แท่งก่อนหน้ามีการพักตัวนะครับ แท่งอีกแท่งหนึ่งลงมา confirm เก็บแท่งพักตัวได้หมด แล้วก็กลืนกินด้วย เก็บไส้ด้วยนะครับ ครบองค์ประกอบเลยนะครับ ก็ กดเข้าออเดอร์ไป เดี๋ยวอาจจะเข้าแค่สองออเดอร์นี้นะครับพอดีช่างทำงานเสร็จแล้วนะครับ ก็ win ไปสองออเดอร์รวดง่ายๆนะครับ